ในสี่คนนี้นอกจากนายชูชิตแล้วเนี่ย
อ่ะ
คุณไสลารู้จักใครอีกไหมครับ
คนที่มากับ
ลิ้นยาวเป็นกิโลอะ
คืออรชร
เดี๋ยวใหม่
เป็นน้องสาวแท้ๆของฉันเอง
โอ้โหมันไม่ได้อิ่ม
เพียงอีกครั้ง
มันเผ็ดมันอะ เลียน้ำเลียพื้นเลยมั้ย
อ่ะ พึ่งดิ ไม่
แม่แกล้งมันอะ
เดี๋ยว
เผ็ดแล้วเนี่ยกินใหญ่เลย
กินน้ำใหญ่ น้ำก็เย็นด้วยเลย
กระสุนปืนออกมาจากในบ้าน จากชั้นล่าง
หมาเผ็ด
เอาเนี่ยนี่ พอแล้วกินพื้นๆเนี่ย นี่ มันจะกินในฝ่ามือแม่